รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แค่คุ้ง
อะไรจิปสกะ
เซนเซ
Yes yes
ไม่ได้รูดซิป
ごめんなさいโอเค สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ
Dress My Love
ชุดนี้พี่จัดให้
รายการที่จะทำให้เราได้เห็นนะคะ ถึงความรักความเอาใจใส่ของคู่รักคู่แฟนคู่สามีภรรยาคู่เพื่อนหรือว่าจะคู่ไหนๆก็ตามนะคะ ผ่านถึงการแต่งตัวค่ะ
แล้ววันนี้จะเป็นคู่ไหนดีแข
แขเนี่ยเป็นอย่าเรียกว่าเป็น เอฟ ซี ของเขาเลย เจอกันบ่อย
เจอกันบ่อย
เจอกันอยู่นั่นแหละ ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆ
ในสถานที่เดิมๆเลย
ใช่สถานที่เดิมแต่เปลี่ยนชุดไปเรื่อยๆ เปลี่ยนธีมที่เจอกันไปเรื่อยๆ
แต่ต้องบอกก่อนนะว่าคนพวกนี้เขามีความสามารถมาก ถ้าใครได้ไปเห็นการแสดงของเขาเนี่ยจะบอกเลยว่าไม่อยากกลับไปร้านนั้นอีกไม่อยากกลับไปร้านนั้นอีก
ไม่อยากกลับบ้าน
ไม่อยากกลับบ้าน
ใช่อยากดู
ไปพบกับพวกเขากันเลยครับปันปันและมินตราจาก Drag Race Thailand ครับ
และสำหรับคู่แรกที่จะมาร่วมทำภารกิจในวันนี้ก็คือเหล่า Drag Queen จากรายการ Drag Race Thailand นำทีมโดย Drag Queen ตัวแม่ของวงการปันปันพิธีกรของรายการ ที่วันนี้จับคู่มากับมีนตรา Drag Race Thailand ซีซั่นหนึ่งซึ่งเรื่องของความแซ่บของทั้งคู่ไม่ต้องพูดถึง รับรองไม่มีผิดหวังกับชุดของพวกเธอแน่นอน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้ต้องขอบอกก่อน
ทำไมคะ
งานเช้าไม่ค่อยชิน
วันนี้อาจจะยังแบบว่า
เมื่อคืนน่าจะหนักหน่วงอยู่
อ๋อเหรอก็ช่วงนี้เปิดร้านเนี่ยเนาะก็ต้องดูแลหน่อย
ใช่ค่ะ House of Heal ใช่ค่ะ ที่หน้าเป็นอย่างนี้เพราะว่ายังไม่ได้นอนค่ะ ยังไม่ได้นอนค่ะ
เมื่อคืนก็ตรงนี้เลย
ต้องยังไม่ได้ลบ
ทีนี้หลายคนคุณผู้ชมที่ชมอยู่อาจจะมีบางคนที่ยังไม่เข้าใจว่า drag เนี่ยจริง ๆ คืออะไรถ้าเป็นผู้ชายนะ drag คือการแข่งรถ
drag คือศิลปะการแต่งข้ามเพศค่ะ ไม่ว่าเราจะเป็นผู้ชายเราแต่งเป็นผู้หญิงเราก็จะเรียกว่า drag queen ใช่ค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงแต่งเป็นผู้ชายเราก็จะเรียกว่า drag king
อ๋อ
เป็นศิลปะ
king ด้วย
มีค่ะ ใช่
ชีวิตปกติแต่งตัวกันจัดขนาดนี้ไหม
ไม่ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเรารู้สึกแบบในการแสดงการโชว์เนี่ยค่ะก็แต่งเต็มอยู่แล้วในชีวิตประจำวันที่ธรรมดาก็คือแต่งแบบสบาย
แต่งหน้าล่ะ จะบล็อกแน่นขนาดนี้ไหมตา
ไม่ไม่เลย
เบา
เปลือย
เปลือยเหรอ
เปลือย
เลย
มินตาเหมือนกันเหรอ
ไม่ได้เปลือยร่างเปลือยหน้าเปลือยหน้า
แล้วมินตาแนวไหนมินตาแต่งตัว
เสื้อยืดกางเกงยีนเหมือนกันสบายสบายเลย
แล้วอีกคู่ที่รออยู่คู่นั้นแรงไหม
โอ้อีกคู่นั้นแรงมากแต่ว่าก่อนบอกว่าสองคนนี้นะ คือไม่ว่าเขาออกมาแสดงเมื่อไหร่เนี่ย คนดูจะสะกดไปด้วยเลย แต่ความเปรี้ยวเนี่ย ก็พอๆกับสองคนนี้
ค่ะ
ไปพบกับเขากันเลยนะฮะ KandyZyanide กับ AnnéeMaywon
เย้
คู่ที่ สอง ของเราในวันนี้กับสาวสวยของ Drag Race Thailand อย่าง KandyZyanide และ AnnéeMaywon ซึ่งเรื่องแฟชั่นของสองสาวคนนี้ รับรองสบายใจหายห่วงอย่างแน่นอนจ้าคุณผู้ชม
คุยเรื่องแต่งตัวดีกว่า
โอเคโอเค
สองคนนี้บอกเลยว่าเวลาโชว์แล้วทุกอย่างลีลาจัดจ้านมาก ชีวิตจริงแต่งตัวจัดจ้านกันขนาดไหนคะ
ก็ไม่จัดนะคะ
โอ้โหแผ่
นี่ปกตินะคะ
รูดอีกนิดจะถึงถึงจักรแร้แล้วค่ะรูดอีกนิดขึ้นถึงจักรแร้แล้วค่ะ
ไม่จ้า
ใครแต่งตัวแรงกว่ากันเวลาเวลาแบบ
อุ้ยถ้าปกติปกติก็คือชาวบ้านมากเลยค่ะ
โอ้ทำไมเป็นเหมือนกันเลยเนาะเวลาปกติจะแต่งเบาๆ
ไม่คือพวกหนูอะรู้สึกว่าคือไม่กี่ชั่วโมงเราก็ต้องทำงานแล้วค่ะ คือเวลาเวลาเราทำงานคือมันแบบหัวจรดเท้ามันหนักแล้วกลางวันก็เออเสื้อกล้ามกางเกงยีน
เบาหน่อย
เสื้อกล้ามกางเกงยีน
เข้าใจเข้าใจ
คนหนึ่งเสื้อกล้ามกางเกงยีนแต่อีกคนนึงเขาบอกว่าไม่ใส่อะไรเลยนอกจากชุดว่ายน้ำเลยเหรอคะ
คุณผู้ชมฮะเขาใส่ชุดว่ายน้ำไปเดินถนนด้วยนะฮะ
เฮ้ยยังไง
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นคะ
ไม่มันร้อนอากาศมันร้อนมันไทยมันร้อน
พี่ก็ร้อนค่ะพี่ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ
เดี๋ยวชุดว่ายน้ำนี่เราใส่ไปไหนบ้างใส่ไปเดินพารากอนไหมหรือว่าใส่ไป
ใส่ไปเดินสำเพ็งค่ะคุณแม่
จริงมาก
ไม่
ไหนไหนเล่าให้ฟังไอเดีย
ไม่ชุดว่ายน้ำไปชุดว่ายน้ำแต่กางเกงยีนอย่างงี้
อ๋อแม่กา
บอดี้สู
แต่ข้างบนนี้ก็เป็นแบบชุดว่ายน้ำเลย
ว้าวเลยว้าวตรงนี้บ้างตรงนี้บ้าง
นี่มีอีกหนึ่งคำถาม
อะไรอะไร
อันนี้อยากรู้อยากรู้ชื่อจริงของทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาตั้งแต่แบบว่าพ่อแม่ตั้งให้เลยเหรอ
มนัญญาค่ะ
ไม่ใช่ชื่อจริง
มนัญญาคือ
ไม่ใช่บัตรประชาชน
ก่อนมนัญญา
พูดมา
นัญญา
ก่อนมนัญญา
ก่อนมนัญญาคือนางสันตินางสันติ
มันก็ไม่แปลกนะมันก็ปกติ
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อมีนอยู่แล้ว
มีนแอนเน่
แอนเน่ชื่อจริงชื่อทะนิสอน
เออชื่อสวย
ชื่อเล่นล่ะชื่อเล่น
แล้ว
ชื่อใหม่อยู่แล้ว
ชื่อเล่นชื่อใหม่
ชื่อหวาน
เอาละค่ะ finale แล้วค่ะ finale แล้ว
มงมงต้องลงมงต้องลงพูดเลย
คนสุดท้ายมักจะพีค
ชื่อนายสกุลดงน้อยชื่อนายสกุลดงน้อย
สุกุลเหรอ
ใช่ค่ะ
ชื่อชื่อแบบ
สุกุล
เป็นชื่อผู้ชาย
น่ารักออกน่ารัก
ใช่ถ้าถ้าอ่านเสียงเพี้ยนหน่อยก็จะเป็นสถุน
ชื่อเล่นชื่อเคนค่ะชื่อเล่นชื่อเคนค่ะ
ไอ้เคนบาร์บี้
แคนดี้
คุณไม่น่าถามตอนนี้ผมก็เลยจำเป็นเคนไปแล้วไอ้เคนไอ้เคนวันนี้รับรองว่าน่าติดตามแน่นอนครับคุณผู้ชมครับนี่แค่ช่วงแรกยังวุ่นวายขนาดนี้นะครับเดาไม่ถูกเลยว่าภารกิจเมื่อพวกเขาต้องมาทำจะเป็นยังไงพร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันกับ Dress My Love
น่ารักอะถ้วย
เออถ้วยน่ารักเลยอ่ะต้องรีบไปแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
นางเป็นผู้ชายนางหล่อนะ
รีบโยแป๊บนึงค่ะมึงมาทำอะไรตอนนี้
แม่หนู
กูรีบอยู่ไม่ว่าง
อะไรลืมโทรศัพท์
ลืมตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อคืน
รีบอยู่เดี๋ยววันนี้ต้องพาพ่อไปทำบุญ
ปกติแม่ก็ไม่ตื่นเช้านะ
ไม่ได้ใช่คือตอนนี้รีบมากเธอแล้วคือ
ฉันไปไหน
ทำอะไรตอนนี้หาอะไรอยู่
โทรศัพท์
รีบไปแล้ว
โทรศัพท์หนูหนูลืมไปเมื่อคืน
มึงเมื่อคืนน่ะซ้อม
นี่ไง
อะไร
แบตหมด
อ๋อเรื่องของมึง
โทรไม่ติด
กูรีบไปอยู่
ไปไหนอะ
พาพ่อไปทำบุญ
ที่
ที่วัดตรงใกล้ๆตรงเนี้ยรีบมากๆพาคุณย่าไปด้วยประเด็นคือไหนๆมึงก็มาแล้วกูขอให้มึงช่วยเลยได้ปะฉันอยากให้เธอจัดชุดให้ฉันหน่อยฉันอยากให้เธอจัดชุดให้ฉันหน่อย
จัดชุดไปไหนอะ
คือมีสองชุดนะฟังดีๆนะชุดแรกเนี่ยฉันจะต้องไปคุยงานกับนักธุรกิจที่จะไป present โชว์ที่ภูเก็ตเพราะฉะนั้นชุดก็ต้องแบบอารมณ์ดูน่าเชื่อถือเป็นแบบนักธุรกิจนิดนึงอ่ะ
แม่แม่จะไปภูเก็ตเหรอ
ไม่ได้ไปภูเก็ตคือไปขายงานกับคนที่เขามาจากภูเก็ต
อ๋อ
อะไรยากหรือเปล่า
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ชุดที่สองคืนนี้ฉันจะต้องไปดูงานหมอลำเขาเชิญมาเขาเชิญมา
เขาเชิญแม่ไปดูหมอลำรู้จักสิ
ฉันก็ไม่เคยไปดูเหมือนกันในครั้งแรกตื่นเต้นมาก
ๆทำไมถึงได้รับเชิญอ่ะ
เพราะว่าฉันเป็นคนสวยเพราะว่าฉันเป็นคนสวยแต่ว่าไหนๆจะไปดูหมอลำแล้วเนี่ยอยากให้โลกจำ
ชุดแรกหนูช่วยได้แต่ชุดที่สองแม่ไม่มีชุดหมอลำเลยในบ้าน
อดงอแดปได้ไหมอะ
แม่จะให้หนูจัดจริงๆใช่ไหมแม่ไว้ใจใช่ไหม
ในระดับหนึ่ง
แต่ถ้าจัดเลยก็คือต้องใส่นะ
ไม่ว่า
แล้วกลับมากี่โมง
กลับมาตอนบ่ายๆ
โอเค
ตอนนี้ไปหาพ่อก่อน
ได้อ่ะเดี๋ยวจัดให้ขอให้เธอมั่นใจในตัวฉัน
อะไรนะ
หนักใจกับโจทย์ไหนหรือหนักใจกับทั้งหมดเลย
หนักใจกันทั้งหมดนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะแต่ประเด็นคือหนูงงก่อนเพราะว่าหนูจะไปเอาโทรศัพท์แต่ว่าคือเกิดอะไรขึ้นคือฉันก็ได้รับมอบหมายงานอย่างนี้เลยเหรออะไรเงี้ย
ที่ขอมากไปเหรอ
ไม่มากไปค่ะ
เสียงอะเปลี่ยนเลยนะเราอะเราอยู่เป็นนะเนี่ย ปกติลูกสาวเราเออเป็นคนไว้ใจได้ไหมฝากฝังอะไรได้ไหมคนนี้
ไว้ใจไม่ค่อยได้หรอกไว้ใจไม่ค่อยได้หรอกค่ะ แต่ตอนนั้นไม่มีทางเลือกค่ะตอนนั้นไม่มีทางเลือกก็เออหยิบอะไรมาก็ต้องใส่แล้วแหละเพราะว่าช่วงนั้นเวลาคือไม่เหลือเยอะแล้วเดี๋ยวต้องไปเจอนักธุรกิจคนนั้นแล้วก็ต้องไป งานหมอลำคืนนั้นต่อก็เลยจำเป็นที่จะต้องฝากชีวิตไปกับ
ก็ต้องมาลุ้นกันว่าการฝากชีวิตครั้งนี้ของปันปันมีนตราจะทำให้แม่ของนางเกิดหรือว่าดับช่วงหน้ามาลุ้นไปพร้อมๆกันใน Dress My Love ชุดนี้พี่จัดให้
เนี่ยเหมือนตุ๊ดเด็กอะตุ๊ดเด็กหน้าหมอลำหน้าหมอลำอะสาวหมอลำช้ำหนักอกหักดังปก